ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มาเทียบค่าพลังนะครับผมว่าเวอร์ชันไหนโหดสุดของเควินเดบรอยนะครับผมเดบรอยเนี่ยมันก็มีหลายเวอร์ชันเหมือนกันนะนะเวอร์ชันนี้รู้สึกว่าจะเป็นแพ็คของอาร์เซนอลเอ้ยแพ็คของแมนซิตี้นะไอเนี้ยการ์ดเนี้ยสวยนะชอบการ์ดนี้นะครับผมการ์ดสวยมากนะแพ็คแมนซิตี้อันนี้น่าจะเป็นเอ่อเอ่อเป็นเป็น feature ที่เป็นลีกเป็นของลีกเหมือนกับตัวล่าสุดนะครับอันนี้ก็ Club Selection อันนี้ก็ Standard อันนี้ก็แพ็คทีมชาติไม่เคยมาเป็นแบบ feature เขียวมาก่อนนะครับผมก็ส่วนใหญ่เป็น เก้าหก หมดเลยนะครับผมมี เก้าเจ็ด อยู่เวอร์ชันเดียวก็คือเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดด้วยก็คือแพ็คของอ่าเบลเยียมนะครับผมนะเป็นเวอร์ชันแพ็คเบลเยียมและเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของเควิน เดบรอยนะครับผมแล้วก็ตัวล่าสุดนะครับผมนะตัวล่าสุดเนี่ยถามว่าเทียบกันได้ไหมไม่รู้ สูสีนะครับผมบอกเลยว่าสูสีนะสำหรับเดบรอยโอเคสองเวอร์ชันนี้ตัวล่าสุดกับตัวที่ดีที่สุดเวอร์ชันไหนโหดสุดนะครับผมมาทำเกมรุกเนี่ยตัวเบลเยียมดีกว่าสองก็ไม่เยอะนะครองบอลเท่ากันส่งสั้นเปิดบอลเท่ากันจบสกอร์ตัวเบลเยียมดีกว่าสองเอ้ยดีกว่าสามนะครับผมนะฮะอ่าหาช่องจบสกอร์เบลเยียมดีกว่าค่อนข้างเยอะนะครับผมเอ่อ speed ต้นเบลเยียมดีกว่าสามแข็งแกร่งตัวตัวล่าสุดดีกว่าสามแล้วก็ balance ตัวเบลเยียมดีกว่าสามต่างกันแค่นี้เท่านั้นสำหรับเดบรอยนะครับผมต่างกันแค่นี้รู้สึกว่าเลือกได้ไหมคือฝั่งนี้มันก็มีบวกเหมือนกันนะตัวล่าสุดมันก็มีบวกเหมือนกันแต่มันไปบวกแข็งแกร่งซึ่งเพื่ออะไร <laughs> ก็งงอยู่เพื่ออะไรแต่ตัวตัวเบลเยียมเนี่ยมันบวกสิ่งที่มันจำเป็นก็คือหาช่องจบสกอร์ก็ได้เวอร์ชันนี้นะฮะ speed ต้นก็ดีกว่า balance ก็ดีกว่าเอาง่ายๆนะตัวเบลเยียมแม่งโหดสัตว์เลยสำหรับเดบรอยเทียบไม่ติดนะครับผมเวอร์ชันนี้เทียบไม่ติดสำหรับเดบรอยนะนะครับผมเบลเยียมโหดสุดแล้วผมว่านะฮะเบลเยียมโหดสุดโอเคแล้วถ้าเป็นตัวอื่นล่ะที่ไม่ใช่เบลเยียมล่ะอ่ะตัวนี้ตัวนี้เวลตันเหมือนกันเก้าหกเหมือนกันปรับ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 เฮ้ยสูสีทำเกมรุกตัวนี้ดีกว่าครองบอลตัวล่าสุดดีกว่าส่งบอลตัวล่าสุดดีกว่าจบสกอร์ตัวล่าสุดดีกว่านะครับผมลูกโหม่งขอไม่พูดแล้วกันนะมันแดงก็ตั้งแต่ความโค้ง speed ตัวล่าสุดดีกว่า speed speed เอ่อ speed ต้นตัวตัวเก่าดีกว่าการงานยิงโอเคง่ายๆสองเวอร์ชันนี้นะครับผมสองเวอร์ชันนี้ง่ายๆง่ายมากครับผมก็จะเป็นตัวนี้ดีกว่าค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับผมตัวล่าสุดดูดีกว่านะแล้วก็มาได้ตรง team playstyle ด้วยกินขาดนะครับผมตัวนี้ดีอยู่นะตัวล่าสุดดีอยู่นะนะครับผมไม่ใช่มันมันไม่ได้เย่นะนะครับผมแล้วก็เป็นตัวตัวลีกเหมือนกันนะ feature ลีกเหมือนกันนะดูซิว่าเวอร์ชันไหนโหดกว่าครองบอลตัวนี้ดีกว่าว่ะตัวล่าสุดดีกว่าทางเกมรุกเท่ากันส่งบอลโดยรวมแล้วตัวตัวเก่าดีกว่านะจบสกอร์ จบสกอร์ตัวล่าสุดลูกโหม่งไม่นับก็ต้องเตะความโค้ง speed ตัวนี้ speed ต้นตัวเก่า นะพลังการยิง stamina คือ เออเวอร์ชันนี้เลือกยากไหม ถ้าบวกจริงๆอะนะหนึ่งสองสามที่จำเป็นนะหนึ่งสองสามสี่ห้า ก็ต้องเตะตัดออก ความโค้งเอา หก speed เอาไหม ไม่เอาแล้วกัน เอาจริง speed speed ต้นกับ speed มันมันเฉลี่ยแล้วมันเท่ากันนะนะเอามาเอาใหม่หนึ่งสองสามสี่ห้า นะฮะ หก เจ็ด แปด ฝั่งตัวใหม่ได้แปดค่าพลังที่จำเป็นจริงๆนะตัวเก่าเนี่ยได้สามมาก่อนเลยส่งสั้นดีมากนะครับผมตัวเก่า อ่า สาม ลูกโหม่งไม่นับ speed ต้นไม่นับ ไม่นับ balance ไม่นับ ฮะ กูถามจริง ได้แค่สามเหรอ ฮะ ได้แค่สามจริงๆว่ะ เออว่ะโอ้โห ง่ายๆเลยครับผมตัวใหม่ดีกว่าเฮ้ยเวอร์ชันใหม่ดีดีเหมือนกันนะ ตัว feature นะครับผม feature Club Selection นะฮะ Club Selection โอ้สูสีตัวนี้ เท่ากันหมดเลยเฮ้ยต่างกันอยู่นะ ต่างกันอยู่นะ โอ้โห team play style เท่ากันด้วยนะครับผม เฮ้ย แต่มันก็เลือกไม่ยากเพราะว่าเวอร์ชันเวอร์ชัน Club Selection เนี่ยดีกว่า speed ต้นดีกว่าพลังงานยิงดีกว่ามาเสียแข็งแกร่งซึ่งแข็งแกร่งมันแดงอยู่แล้วไงมันเป็นสีแดงอยู่แล้วนะครับผมผมไม่อยากจะคิดเลย balance เออง่ายตัว Club Selection ดีกว่าตัวนี้นะนะ Club Selection ดีกว่าตัวนี้อันนี้เป็นรองแล้ว เป็นรองสองสองเวอร์ชันแล้วเป็นรองเวอร์ชันเวอร์ชันเบลเยียมเป็นรองเวอร์ชันของ Club Selection นะครับผมแล้วก็ Standard สุดท้าย Standard น่าจะสู้ feature ไม่ได้ โอ้โหห่างกันอย่างกับฟ้ากับเหวอ๋อลืมยังไม่ได้กดเวลตัน เฮ้ย Standard อ๋อแต่ Standard มันเสียตรงนี้นะครับผม แต่ Standard มันเสียตรงทีม play team play style นะฮะ มันเสียตรง team play style แม่ตกใจเหมือนกันนะ Standard เชี่ย ค่าพลัง ดูดิเท่ากันทุกอย่าง มาได้ได้ speed ต้นด้วยได้ balance ด้วยแต่ตัวล่าสุดกลับได้แข็งแกร่งซึ่งเพื่ออะไรอะไรเงี้ยเฮ้ยตัว Standard ไม่เกี่ยวปะลองเทียบดิ Standard โอ้โหผมว่า Standard ดีกว่าเวอร์ชันนี้อีกนะ คือมันบวกเฉพาะที่มันจำเป็นจริงๆอะ Standard อะแต่ team play style มันไม่ถึงนั่นเอง นะ team play style ไม่ถึง โอ้โหดีกว่านั่นเนี่ย เอาจริงดีกว่านะ แต่ team play style ไม่ถึงนะครับผมตัวตัว Standard ถ้าเป็นตัวนี้ล่ะ สูสีเลยแหละผมว่า โอ้ยนิดเดียวนะครับผม เชี่ยเดอะบรอย Standard แต่ก็ยังว่ามาเสียตรง team play style แต่ค่าพลัง stat อะโอ้โห ต่างกันแค่พลังงานยิงบวกสองเท่านั้นสองเวอร์ชันนี้ standard อาจจะเทียบกับตัวเบลเยียมล่ะ ตัวเบลเยียมที่ตัวที่ดีที่สุด โอ้จบเลย จะไม่ไม่ไม่มีบวกเลย standard นะครับผมไม่มีบวกเทียบไม่ได้แสดงว่าเบลเยียมดีสุดนะครับผมโอเคก็ง่ายๆเดบรอยนะครับผมตัวเบลเยียมเนี่ยตัวที่ดีที่สุด เราลงมาคือตัว ตัวนี้ นะครับผมตัว Club Selection นะเราลงมาก็คือตัวล่าสุดนะฮะแต่ไอ้สามเวอร์ชันที่เหลือเนี่ย โอ้โหคือ standard ไม่อึ้งกันนะตายตรงที่ว่า team play style ไม่เก้าสิบแค่นั้นเองถ้าเก้าสิบคือสุดยอดเดบรอยไม่จำเป็นต้องมี feature เลย จริงๆนั้นเดบรอยถ้ามันเก้าสิบนะไม่จำเป็นต้องมี feature ใช่โหดสัตว์เลยอะนะครับผมโอเคประมาณนี้ละกันสำหรับอ่าเวอร์ชันในโหดสุดของเควินเดบรอยนะครับผมก็ยังคงเป็นเวอร์ชันของเบลเยียมนะเวอร์ชันนี้เวอร์ชันนี้หนึ่งร้อยนะเราลงมาก็ตัว Club Selection เราลงมาก็เป็นตัว feature ล่าสุดนะครับผมโอเค แต่เดบรอยเนี่ยตั้งแต่ standard เนี่ยไม่น่าใช้ชิบหายเลยว่ะดูดิครองบอลโหดสองสั้นเปิดบอลโคตรดี นะฮะ standard ทำตกใจเหมือนกันนะ standard ทำตกใจเหมือนกันนะโอเคประมาณนี้ละกันนะสำหรับเวอร์ชันในสุดของเควินเดบรอยนะครับผมก็ถือว่าชัดเจนมาก ชัดเจนมากนะครับผมโอเคประมาณนี้ละกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.